เด็กๆตอนนี้เราจะไปไหนครับ
ไปดูวัวครับ
นี่มีลูกวัวเยอะแยะเลยไปดูใกล้ๆสิ เฮ้ยวัวจะหนี <laughs> อย่าเพิ่งไปใกล้นะเดี๋ยววัวหนี เรียกวัวสิ
วัว
หนูเดี๋ยวลูกวัวหนี อย่าเพิ่งไปบอกว่ามอเรียกมอด้วย ไม่นั่นวัวจะหนีลูก อุ้ยลูกวัวน่ารักจังเลย ดู เห็นไหมมีกี่ตัวใครนับได้
นี่
นี่แม่นี่แม่วัว
5 ตัวแม่มี15 ตัว
ครับ
มีนี่ด้วย ไป มีวัว แม่อยากไปฉี่วัว
ลองเดินมาใกล้ๆสิ
สวัสดี สวัสดี
เฮ้ยเห็นไหมมันไหมวัวร้องยังไงวัวร้องยังไง อาหันมาร้องเหมือนวัวสิ อันนั้นแพะครับแพะครับกังฟูครับ อุ้ยดูวัวเขาเกาหูเกาหู <laughs>
นมมัน มดแดงเข้าตา แมลงเลย บินเข้าตา ช่วยด้วยกับผี
เอาไปดูใกล้ๆสิแม่พาไปดูใกล้ๆมา
กลัว
อย่าไปใกล้แม่มันนะเดี๋ยวแม่มันห่วงลูก โอ้เห็นไหมลูกวัวมันร้องแล้ว
ไอ้กลัวบัว
ดูมันนี่มันก็หนีเราไปแหละ โอ้ วัวเต็มเลย
เดี๋ยววัวมันเห็นเดี๋ยวมันชน ไปชนขึ้นรถวัวมันเห็น
พอแล้วแค่นี้แหละเดี๋ยวเราไปดีกว่า
สีแดง
บ๊ายบายกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายบัวบ๊ายบาย บายบัว บายบาย